สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello everybody เป็นยังไงกันบ้างคะคิดถึงครูกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถามถึง สิ่งของหรือสัตว์นะคะที่เราจะถามว่าสิ่งนั้นคืออะไร หรือว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ ซึ่งถามเกี่ยวกับสิ่งของหรือว่าสัตว์นะคะ แล้วเราจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร และจะตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของคนเรานั้นต้องมีการถามถึงสิ่งเหล่านี้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร และการตอบเป็นภาษาอังกฤษจะตอบว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักการถามถึงสิ่งของ หรือสัตว์กันนะคะ เราจะใช้การถามด้วย what is this และ what is that What is this ถามถึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว และ what is that ถามถึงสิ่งของที่อยู่ไกลตัวออกไปนั่นเองนะคะ เรามาดูรูปแบบการถามกันบ้างนะคะ โดยรูปแบบการถามนั้นนะคะ ก็จะมีแบบเป็นรูปแบบเต็มแล้วก็รูปแบบย่อนะคะมาดูแบบที่หนึ่งเลย รูปแบบเต็ม เราก็เขียนแบบเต็มประโยค ได้เลยว่า what is this ซึ่งหมายถึงว่านี่คืออะไรนะคะ ส่วนในรูปแบบย่อก็คือ what แล้วก็ apostrophe s ตัวนี้ก็คือรูปย่อของ is นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย this ได้เลยก็เป็น what's this ซึ่งก็แปลว่านี่คืออะไรนะคะ สำหรับ การถามถึงสิ่งของที่อยู่ไกลตัวออกไปนะคะ แบบรูปเต็มก็คือ what is that นะคะ ซึ่งแปลว่านู่นคืออะไร ส่วนในรูปแบบย่อนะคะก็เช่นเดียวกันเลย what แล้วก็ตามด้วย apostrophe s แล้วก็ตามด้วย that นะคะ เป็น what's that นู่นคืออะไรนะคะ What is this หรือ what's this ใช้ถึงถามถึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวนะคะว่านี่คืออะไร ส่วน what is that หรือ what's that ถามถึงสิ่งของที่อยู่ไกลตัวออกไปนะคะ ซึ่งหมายถึงว่านู่นคืออะไรนะคะ เรามาดูรูปแบบการตอบคำถามบ้างนะคะ ในการตอบคำถามนั้น เราก็สามารถตอบได้ว่า this is นะคะ แล้วก็ตามด้วย article ของคำนาม แล้วก็ตามด้วยคำนามได้เลย ซึ่งต้องเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมคะ เราถึงใช้ article นำหน้านะคะ ก็เป็น this is a แล้วก็ตามด้วยคำนาม หรือ this is an แล้วก็ตามด้วยคำนาม ซึ่งแปลว่านี่คือนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือนู่นคือก็คือจะใช้ that เป็น that is แล้วก็ตามด้วย article แล้วก็ตามด้วยคำนามเช่นเดียวกันนะคะ that is a ตามด้วยคำนาม หรือ that is an และตามด้วยคำนามนะคะ ซึ่งหมายความว่านู่นคือ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราสามารถใช้ it นะคะ แทนได้ทั้ง this กับ that ได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถตอบได้ว่า it is a หรือ an แล้วก็ตามด้วยคำนาม ซึ่งแปลว่ามันคือ หรือในรูปแบบย่อนะคะก็เป็น is a ตามด้วยคำนาม หรือ is an และตามด้วยคำนามนะคะ ซึ่งแปลว่ามันคือ แต่คำนามนั้นต้องเป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ค่ะ การตอบแบบใช้ it เนี่ยก็สามารถเขียนได้ทั้งรูปเต็มแล้วก็รูปย่อเลย รูปเต็มก็เป็น it is นะคะ แล้วก็ตามด้วย a หรือ an แล้วก็ตามด้วยคำนามเอกพจน์ ส่วนในรูปแบบย่อก็คือ is apostrophe s แล้วก็ตามด้วย a หรือ an แล้วก็ตามด้วยนามเอกพจน์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหมายถึงมันคือ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคนี้เป็นรูปภาพหมีใช่ไหมคะ เขาก็ถามว่า what is this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ this is a bear นะคะ เขาใช้ article a ด้วยแล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ซึ่งเป็นคำนามเอกพจน์ทวนกันอีกครั้งนะคะ What is this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ this is a bear นะคะ ก็คือหมีตัวนี้ที่อยู่ใกล้เนี่ย คือนี่คืออะไรนะคะ เขาก็ตอบว่า this is a bear มันคือหมีนะคะ ต่อมานะคะ มาดูบทสนทนานี้กันบ้าง เป็นเพื่อนกันนะคะ เขาก็คุยกัน เพื่อนก็ถามเพื่อนอีกคนนึงว่า What is this นี่คืออะไร หนังสืออยู่ตรงข้างหน้าเลย อยู่ใกล้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆเลย เพื่อนก็เลยตอบว่า it is a book มันคือหนังสือทวนอีกครั้งนะคะ ประโยคคำถาม ก็คือ what is this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ it is a book มันคือหนังสือนะคะ ใช้ this แสดงว่าสิ่งนั้นอยู่ใกล้นะคะ อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ มาดูตัวอย่างภาพนี้กันบ้างนะคะ ในภาพนี้นะคะ เขาก็ถามว่า what's this สังเกตว่าจะใช้เป็นรูปย่อ apostrophe s นะคะ ในประโยคคำถามว่า what's this นะคะ ถามแบบรูปย่อก็คือนี่คืออะไร เขาก็ตอบว่าอะไรคะ This is a pen นะคะ อันนี้ก็ตอบว่าโดยใช้ this is มาตอบ แล้วก็ตามด้วย article แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะทวนอีกครั้งนะคะ What's this คำตอบก็คือ this is a pen นะคะ มาดูภาพต่อมากันบ้างนะคะ เห็นไหมคะว่า เด็กในภาพนั้นเขาถือแอปเปิลใช่ไหมคะ ถือแอปเปิลก็คือสิ่งของนั้นอยู่ใกล้ตัวเราถูกต้องไหมคะ ก็เลยใช้เป็น this นะคะ ในประโยคคำถามภาพนี้จะใช้ตัวอย่างแบบเป็นคำถามรูปย่อนะคะ คือ what แล้วก็ apostrophe s นะคะ ก็ถามว่า what's this นี่คืออะไร และคำตอบก็คือ it's an apple นะคะ อันนี้ตอบในรูปย่อเหมือนกันนะคะ เป็น it แล้วก็ apostrophe s นะคะ เป็น it's an apple มันคือ apple นะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ What's this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ it's an apple มันคือ apple ค่ะ ภาพต่อมานะคะเป็นรูปมือใช่ไหมคะ แล้วก็ชี้ไปที่กระต่ายนะคะ ชี้ใกล้เลย ใกล้กับกระต่ายเลย ก็ได้ประโยคคำถามว่า what is this นะคะ อันนี้แบบรูปเต็มบ้างนะคะ เป็น what is this คำตอบก็คือ this is a rabbit นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ What is this คำตอบคือ this is a rabbit มันคืออะไรนะคะ หรือนี่คืออะไร คำตอบก็คือมันคือกระต่ายนะคะ ต่อมานะคะ ดูภาพนี้บ้าง มือชี้ไปที่แมว แต่ว่าอยู่ไกลออกไปใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ that เป็นประโยคคำถามแบบรูปเต็มนะคะ ถามว่า what is that นะคะ นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ that is a cat นะคะ มันคือแมว ทวนอีกครั้งนะคะ What is that นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ that is a cat มันคือแมว ต่อมานะคะเรามาดูภาพนี้กันบ้าง ว้าว เป็นภาพมะม่วงน่ารับประทานมากๆเลย แล้วก็มีมือชี้ไปที่มะม่วงใช่ไหมคะ ชี้ไปที่มะม่วงใกล้ๆเลย ก็เลยได้ประโยคคำถามว่าอะไรคะเด็กๆ What is this นะคะ ใช้ this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ It's a mango มันคือมะม่วงนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ What is this นี่คืออะไร คำตอบคือ It's a mango มันคือมะม่วงนะคะ ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ครูเลือกที่จะใช้คำตอบแบบ it บ้างนะคะ แล้วก็เป็นรูปย่อด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ดูภาพนี้กันบ้าง เป็นมือชี้ไปที่ตุ๊กตานะคะ อันนี้ระยะใกล้ใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ this นะคะ ถามว่า what is this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ It's a doll มันคือตุ๊กตานะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ What is this นี่คืออะไร คำตอบก็คือ It's a doll มันคือตุ๊กตา ต่อมานะคะ มาภาพนี้บ้าง อันนี้คือภาพโต๊ะถูกต้องไหมคะ และมือก็ชี้ไปที่โต๊ะแบบระยะใกล้ ก็เป็น what is this นะคะ นี่คืออะไร คำตอบก็คือ It's a table มันคือโต๊ะ ทวนอีกครั้งนะคะ What is this นี่คืออะไร คำตอบคือ It's a table มันคือโต๊ะ ต่อมานะคะ เป็นภาพนี้ มีผีเสื้อแสนสวย แล้วก็มีมือชี้ไปที่ผีเสื้อแต่เป็นระยะที่ไกลออกไป ก็ถามได้ว่าอะไรคะ What is that นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ It's a butterfly มันคือผีเสื้อ ทวนอีกครั้งนะคะ What is that นู่นคืออะไร คำตอบคือ It's a butterfly มันคือผีเสื้อ ต่อมาภาพนี้บ้างนะคะ What is that นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ It's a swimming pool ทวนอีกครั้งนะคะ What is that นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ It's a swimming pool เรามาดูรูปต่อมากันบ้างนะคะ รูปนี้เป็นรูปของลูกบอลนะคะ ซึ่งอยู่ไกลออกไปเพราะว่ามือเขาชี้ระยะไกลใช่ไหมคะ เราก็ถามว่า What is that? นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ It's a ball มันคือลูกบอลนะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ What is that? นู่นคืออะไร คำตอบก็คือ It's a ball มันคือลูกบอลนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูภาพนี้กันบ้างนะคะ เป็นภาพเด็กอุ้มกระต่ายตัวน้อยๆ แล้วก็มีช้อยมาเลือก 4 ข้อนะคะ เลือกข้อไหนคะเด็กๆ ดูจากช้อยแล้ว ต้องเป็นข้อที่ 2 ถูกไหมคะที่ครูไฮไลท์แล้วก็มีลูกศรสีฟ้าชี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ rabbit กระต่ายถูกไหมคะ จากภาพ แล้วก็ใช้ this เพราะว่าทำไมคะ เด็กเขาอุ้มกระต่ายที่ตัวเลยถูกไหมคะ ก็เลยใช้ this เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อ 1 ไม่ใช่เพราะว่าเป็น that ถูกไหมคะ กระต่ายไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มาดูข้อที่ 3 ใช่ a bird ไหม ไม่ใช่ เห็น bird ปุ๊บตัดทิ้งได้เลย ข้อ 3 กับข้อ 4 ไม่ใช่นก แต่ในรูปภาพคือกระต่ายนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือข้อที่ 2 This is a rabbit นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อควรจำกันบ้างนะคะ Don't forget ห้ามลืมเลยนะคะ ก็คือว่า this is เนี่ยไม่มีรูปย่อนะคะ ห้ามเขียนย่อเด็ดขาดเลย ไม่มีรูปย่อนะคะ ห้ามเขียนย่อเด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้ภาษาแบบเป็นทางการนะคะ โดยเฉพาะการเขียนนะคะจำไว้ว่า this is ไม่มีรูปย่อนะคะ ต่อมา it นะคะ it เขาเป็นคำสรรพนาม ซึ่งใช้แทนสิ่งของหรือสัตว์หรือสถานที่ที่เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะคะ และต่อมาจำไว้ว่าประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าต้องมีเครื่องหมายจุด full stop ทุกครั้งเมื่อจบประโยคนะคะ และต่อมาเช่นเดียวกันประโยคคำถามก็ต้องมีเครื่องหมาย question mark ทุกครั้งที่จบประโยคด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ พร้อมทั้งถ่ายรูป แล้วก็ลงแพลตฟอร์มของทางโรงเรียนด้วยนะคะ และครูก็หวังว่าเด็กๆ จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ และอยากจะฝากไว้เช่นเคยนะคะ คือเรื่องสุขภาพนั่นเองรักษาสุขภาพด้วยความห่วงใยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย